สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lifestyle by Mali USA นะคะสำหรับวันนี้ค่ะมาริจะมาชวนเพื่อนๆนะคะ เปิดกล่องกันนะคะ เพราะว่ามาริสั่งของมาแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะอ๋อสิ่งที่มาริสั่งนะคะมาริบอกก่อนเลยนะคะ ว่ามันคือกล้อง GoPro นะคะ gopro hero 9 นะคะ แล้วก็เรามาดูกันนะคะ เพราะว่าคือมาริสั่งมันจะมีพวก accessory มีอุปกรณ์เสริมต่างๆ เยอะเลยนะคะ แล้วก็มี Memory Card ด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าสิ่งที่มาริได้มาจะเป็นดังที่มาริคาดหวังไว้หรือเปล่านะคะ Hello everyone, welcome back to my channel. Today I will going to unpack the package. Let's see inside it how it look like. And if okay, I tell you first, this one is camera gopro hero 9. Let's see how it look like. Okay, I will start open it. Sorry about my dog, he barking deer. ขอโทษด้วยนะคะเพื่อนๆพอดีพี่คิ้วเขาเห่า กวางนะคะ น้องกวางเขากินข้าวเอาเปิดแล้วนะคะทุกคนฮ่าจะมาช่วยแม่เปิดเหรอลูก เห่าเขาเห่า เขาเห่ากวางนะคะ น้องกวางมากินข้าว เสียงดังนิดนึง พี่บีเป็นคนสั่งให้นะคะ คือมาริแค่บอกว่ามาริอยากได้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยสั่งมา มาริก็เลยจะมาเปิดดูนะคะ ทุกคนว่าจะได้แบบที่มาริคาดหวังหรือเปล่านะคะ ว้าวเรียบร้อยค่ะ เปิดแล้วค่ะทุกคน นี่คือ bubble air ใหญ่มาก นี่คือ memory card คือมาริสั่ง memory card แยกต่างหาก เพราะว่าตัวของ GoPro เขาอะนะคะ ตัวกล้องเขา memory card มันจะไม่เยอะนะคะ อันนี้เป็น 128 กิกะไบต์นะคะ 128 กิกะไบต์มาริสั่งเพิ่มนะคะทุกคน This one is memory card. I order separate because this one is not have in here. I order more is 128 gigabyte. Okay, and then the second one is GoPro camera. This one นะคะ นี่วันนี้คือกล้อง GoPro นะคะทุกคน มาริไม่เคยใช้มาก่อนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 7 8 หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือครั้งแรกเลยนะคะ เพราะว่ามาริทำวิดีโอใช่ไหมอ่ะ เวลาที่มาริวิ่งนะคะ มันสั่น มาริก็เลยแบบ ลองแบบ เออเห็นที่เขามี GoPro แล้วแบบว่ามันน่าสนใจนะคะ โอ้ นี่ค่ะแพ็กเกจ แพ็กเกจ แพ็กเกจเป็นอย่างนี้ สวยเลยแหละ Go here. Help mama. You want to help mama? Okay, good boy. Help mama. Mama, cucumber want help you. นี่ค่ะ พี่คิวนอนเป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้ โอเค กล่อง นี่ค่ะทุกคนอยู่ในนี้ พี่คิวทำอะไร นี่ เดี๋ยววันนี้จะเปิดดูข้างในแล้วนะ แพ็กเกจก็สวยเลยล่ะค่ะ เห็นไหมคะ เป็นกล้อง เป็นกล่องใส่ตัวกล้องนะคะทุกคน แล้วก็มีซิปแบบนี้นะคะ อ้าว แล้วถ้าแม่เปลี่ยนนะลูก กล่องเละอย่างนั้นน่ะ คือถ้าแม่ใช้ไม่ได้แล้วแม่เปลี่ยนนะทำยังไงอะ คือปกติถ้าเราสั่งของทาง อเมซอน ใช่ไหมคะทุกคน ถ้าเกิดว่ามัน อุปกรณ์หรือว่าสินค้าเราใช้ไม่ได้นะคะ เราสามารถส่งกลับไปเปลี่ยนได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ พี่คิวเขาจัดการ กัดกล่องเรียบร้อยแล้ว ไม่ให้แล้วค่ะ แล้วแต่ตอนนี้กล่องเละเรียบร้อยแล้วค่ะ คือถ้าใช้ไม่ได้มาริก็คงไม่สามารถเปลี่ยนได้แล้วมั้ง เละแล้ว โอ้ ส่วนอันนี้คือที่มากับกล้องนะคะ ก็จะมี อุปกรณ์ตัวนี้ ไม่รู้อุปกรณ์อะไร เห็นไหมคะ อุปกรณ์นี้ นะคะ ไม่รู้อุปกรณ์อะไร เห็นไหมคะ แล้วก็ น่าจะเป็นฐานตั้งอะไรสักอย่างนะคะ มี 3M มี 3M ตรงนี้ด้วย นะคะ ไม่รู้อะไร แล้วก็คงจะเป็นอุปกรณ์ติดตั้งกับอะไรสักอย่าง เห็นไหมคะทุกคน โอเค แล้วค่ะ ตัวนี้ค่ะทุกคน เห็นไหม ตัวนี้เป็นตัวกล้องนะคะ นี่เป็นตัวกล้องค่ะทุกคน ดูอันแค่เนี้ย แต่เห็นเขาบอกว่านี่คือหนาขึ้นนะคะ โดยปกติแล้วเขาจะ บางกว่านี้เนาะ ไม่ได้ฉีกเลย นี่ค่ะทุกคน อันแค่นี้ อันแค่นี้ เห็นไหมคะ อันน้อยนิด แต่ว่าเขาหนานะคะ เห็นไหม ความหนาแบบ นี่เลยค่ะ เกือบข้อนิ้วหนึ่ง ความหนาของเขาข้อนิ้วหนึ่งเลยนะ ถือว่าหนานะคะ แต่ว่า พอมาริเห็นว่าเขาเหมือนกับเขาจะพัฒนาให้ เหมือนกับว่าแบตเตอรี่อยู่ได้นานนะคะ ก็เลยจะหนาขึ้นแล้วก็อุปกรณ์เขาก็จะมีเป็นที่สายชาร์จให้นะคะ
มาหน่อยเนาะ
แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมอันนี้น่าจะ เอาเป็นขาตั้งกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เอาไปเสริมกับอะไรเนาะ แล้วก็ตัวนี้ อีกอันนึงมาริไม่รู้ว่ามันคืออะไรเรามาดูนะคะว่าตัว
อะไร
GoPro นี้เป็นยังไง เดี๋ยวมาริจะเปิดแบตเตอรี่นะคะ เขาบอกให้ เดี๋ยวเล็บก็ยาวๆเนาะ มาริเล็บยาวมันคือปัญหานะเนี่ย เนี่ยค่ะต้องผลักตรงนี้นะคะ push here and open it, but my problem is I have a wrong nail. Okay, like this. It's not hard, but just my nail is too long, I see. It's not hard, it's easy. Okay. Oh, no have battery in here, but still heavy. Okay, I will put battery in there and then I will take it. นี่นะคะทุกคน นี่คือแบตเตอรี่ โอเค โอเค แล้วก็ปิด เดี๋ยวจะลองเปิดดูนะคะ ปุ่ม power ตรงนี้นะคะ ปุ่มเปิดตรงนี้ เดี๋ยวมารีจะเปิดแล้ว โอ้ เพื่อนๆมาแล้ว ว้าว แล้วก็เขาก็จะให้เซตอย่างนี้นะคะ เป็นภาษา แต่ภาษาไทยไม่มีนะทุกคน แล้วก็ต้องเป็นเลือกภาษาอังกฤษ ใช้เป็นสัมผัสได้ด้วยเนาะ แล้วก็ we using GoPro ID. Okay, agree. Turn on track your footage with location speed. Okay, on. Okay. แล้วก็เซตตามค่าตามเขาเลยนะคะ install GoPro app มารีต้องไป install GoPro app ใน iPhone นะคะ I have to download GoPro application on my phone. มารีก็ได้สั่ง an accessory เพิ่มขึ้นมาต่างหากนะคะ จากตัวที่เขามีจากตัว GoPro ที่เขาให้นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าอุปกรณ์ที่เขาให้มาใช่ไหมคะ ก็คือมีแค่นี้นะคะ มีแค่เนี่ยค่ะ อุปกรณ์มันมีแค่นี้เองนะคะ ทุกคนที่ให้มากับตัวกล้องนะคะ มารีก็เลยสั่งเพิ่มต่างหากนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะทุกคน คือสั่งชุดใหญ่เลยค่ะ เอาทุกสิ่งทุกอย่างที่มีเลยเนาะเอามารีลืมบอกไปค่ะว่าตัวกล้องตัวนี้นะคะ ปกติแล้วอ่ะเขาจะมีเคสนะคะ แล้วก็สามารถลงน้ำได้ลึกๆเนาะโอเค let's see. I order separate about the accessory too. Let's see what they have for me. Wow, it's a cool pack, see. โอ้สวยเลยอะค่ะทุกคนเห็นไหมเป็นกระเป๋าเลย น่ารักดี เห็นไหมคะ เข้ากันกับตัวกล้องเลย เดี๋ยวมาดูกันข้างในกันค่ะว่าทุกคนว่ามีอะไรนะคะ โอเค I will start checking what inside there we get. Okay, I'm done. And then wow, ทุกคนดู อุ้ยอุ้ยอุ้ย drop อะไร drop ลงไป ก็จะมี คู่มือ อ๋อ นี่ค่ะ เขาก็จะมีว่ามีอะไรให้บ้างนะคะ ตามนี้เลยค่ะ วิธีการใช้นะคะ แล้วก็ได้มาทั้งหมดนี้นะคะทุกคน ถ้าใช้ไม่เป็นประกอบไม่เป็นก็ดูตามนี้ เดี๋ยวมาริจะให้ดูเป็นชิ้นๆเนาะ อย่างที่บอกค่ะ มาริต้องเปิดดูในคู่มือนี้แหละว่าใช้ยังไงนะคะ ทุกคน เพราะว่าค่อนข้างงงมากๆ เยอะมากๆเลยค่ะ เยอะจริง เยอะจริงๆ เยอะจริงๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็น อ๋อ น่าจะเป็นตัวแบบถือแบบนี้ <laughs> ถือแบบนี้ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ตัว GoPro ใช่ไหมคะ เขาจะมีหูเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มารีเรียกหู เนี่ยค่ะ แล้วก็ใช้คู่กับแบบนี้ แบบนี้
What is that?
For this for stand นี้นะคะทุกคน อันนี้นะ แล้วก็อันนี้ นี่ค่ะ ติดกับพวกหมวกอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลย นี่ ใช้กับจักรยาน ใช้กับหมวกอะไรเงี้ยค่ะ คืออุปกรณ์เขาเยอะจริงๆแหละ มารีจะทุกคนอยากดูหมดนี่ไหมคะเนี่ย คร่าวๆเนาะ เนี่ยค่ะ น่าจะติดกับพวกอุปกรณ์รถยนต์ก็ได้นะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นคาดอกค่ะ คาดกับอก เนี่ย คาดกับอกนะคะทุกคน แล้วอันนี้น่าจะเป็นกำไลนะคะ แขนนะคะ This one wear for with the chest like this when I put camera, when I put the GoPro here, and then this one is which put in hand like this when I light the bike or whatever. And I know this one for maybe bicycle or whatever, motorbike or whatever. See? See that? And this one แล้วก็อันนี้รถยนต์ค่ะทุกคนนะคะ ติดรถยนต์นะ ติดรถยนต์ แล้วก็อันนี้เยอะมาก นี่ค่ะทุกคน อุปกรณ์ คืออันนี้มารีสั่งเพิ่มต่างหากนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตัวที่ตัวเขามีอ่ะ มันมีไม่ได้ไม่เยอะนะคะ อะไรก็ไม่รู้ค่ะ ทุกคนเห็นไหม แล้วก็ โอ้ย น่าจะเป็นอกอีกไหมเนี่ย นี่ค่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นหมวกเนาะ ทุกคนเห็นไหม สวมกับหัว อย่างนี้ อย่างนี้ <laughs> ค่ะ เยอะเลยเยอะอย่างเลย adventure มากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็เป็นพวกแบบ เนี่ยค่ะ ติดกับหมวกกันน็อก เขามี spare ให้นะคะ แล้วตัวนี้ก็ ไม่รู้อะไรเยอะแยะมากมาย อันนี้คือถุงใส่ แล้วนี่คือ อันนี้จะบอกว่าอกอีกนะงงจังเลยเยอะ อ๋อ นี่ก็คงจะเป็นอกแหละ อ๋อ เนี่ยเป็นอกเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ มันก็จะเป็นอะไรที่เป็นแบบใส่แขน
ผัดผลหน่อยเนาะ
ติดกับแทนจักรยาน มอเตอร์ไซค์ รถยนต์ หมวกกันน็อก อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็นี่ก็คือเป็นที่แบบให้ถือง่ายๆเนาะ แบบนี้ เป็นด้ามจับแบบง่ายๆอีกนะคะ แล้วก็อันนี้คือ อู้ เป็นขาตั้งน้อยๆ <laughs> ขาตั้งน้อยๆ เห็นไหมคะ มีขาตั้งน้อยๆให้นะคะ อ๋อ แล้วก็มี อู้ ไม้เซลฟี่ เห็นไหมทุกคน มีเซลฟี่ด้วย นี่มีไม้เซลฟี่ด้วยเห็นไหมคะ นี่ไม้เซลฟี่ โอเค นี่ค่ะ มาริเข้าใจว่าเขาจะมีไอตัวเซตเนี่ย มาริเข้าใจว่าเขาจะมีเคสที่เป็นแบบ กันน้ำให้นะเนี่ย แต่จริงๆแล้วมันไม่มี แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ มาริคงไม่ดำน้ำเกิน10 เมตรหรอกเนาะ เพราะว่าตัว GoPro ตัวนี้นะคะ เขาจะป้องกัน เขาจะลงน้ำได้ประมาณ10 เมตรอยู่แล้วนะคะทุกคน โอเค อุปกรณ์เราก็มีแค่นี้นะ ช่วยแม่เหรอลูก พี่คิวเขาต้องการจะ ออกไปทำธุระแล้วทุกคน มันถึงเวลาเขาแล้วเนาะ เขาก็เลยแบบกวนนิดหน่อยนะคะ โอเคทุกคน ทั้งหมดทั้งมวลก็มีแค่นี้แหละ นี่ค่ะ คืออุปกรณ์นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคน มาริก็ pair เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเราดาวน์โหลดนะคะ แอปพลิเคชันทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ตอนนี้นะคะ ก็ pair เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สามารถใช้ GoPro เรียบร้อยเรียบร้อยเห็นไหม ว้าว สวยจังเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าถ้ามาริใช้กล้อง GoPro เนี่ย ฝีมือในการถ่ายวิดีโอของมาริจะดูจะดีขึ้นหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่อนข้างเบลอๆแย่ๆมากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวก็สั่น เดี๋ยวก็อะไรมากมายนะคะ เห็นอันนี้เขามีคุณสมบัติเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวมาริจะได้มีวิดีโอสวยๆมาฝากเพื่อนๆแล้วนะคะ โอเค เห็นไหมคะ มีสองข้างนะคะ มอนิเตอร์ ตัวมอนิเตอร์นะคะ สองข้างนะคะ แล้วก็เป็นสัมผัสนะคะ ด้านสัมผัสได้นะคะ touch screen นะคะทุกคน นี่ Now I got a new GoPro and I hope next video I will make it very good quality for you guys. I really love it. It's so cute. It's too small and cute. I really love it. Thank you for watching my video. Please click like, share, subscribe and press the bell to get notification of my new video. Bye for today. เพื่อนๆ มาริก็ได้รีวิวเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาริได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้มาริไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย